สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ผม Yut Journey นะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน RFRS นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็เอารถของผมนะฮะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ ไล่เม็ดใหม่อีกรอบนึงนะฮะพอดีว่าที่ผ่านมาเม็ดมันน่าจะหนักไป <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวผมจะลองไล่เม็ดเบอร์อะไรดูนะครับเผื่ออาจจะกลับมาที่เม็ดเดิมก็ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้ช่างเองก็ได้รื้อ ชุดข้างออกมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพภายในของชุดข้างของเรานะฮะ โอ้โห <laughs> ฝุ่นเยอะมากครับ อันนี้เป็นสภาพของชามในนะครับ นี่จะเห็นว่า ผมได้ทำการ ขูดร่องนะครับ ขูดร่องให้มัน เม็ดได้ขึ้นสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไล่เม็ดใหม่นะครับ ซึ่งเม็ดเดิมตอนนี้ที่เราใส่ไปเป็น10 16 17เนาะ ซึ่งมันหนักไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาลองใส่เป็น 15 ล้วน นะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ หลายๆคนถามว่าทำไมผมถึงไล่เม็ดหนักจังเลยนะครับทำไมไม่ไล่เม็ดเบาๆ คือจริงๆแล้วอะครับผมเป็นรถสายออกทริปนะฮะผมเน้นรอบปลายนะครับ ให้มันต่ำไว้ นะครับ แต่ทีแรกก็ใส่หนักไปเนาะนะจ๊ะ พอหนักไปเสร็จปุ๊บช่วงกลางมันหาย <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาลองไล่เป็นเม็ดเดิม หลังจากที่เราได้ทำการไล่เม็ดเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับส่วนน้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นน้ำมันเครื่องของ X-Line นะฮะ ก็เป็นเกรดน้ำมันก็คือเป็นน้ำมันสังเคราะห์100นะครับเป็น 5W40 นะครับผมแต่ที่ใช้งานมานะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะ ซึ่งผ่านมาแล้ว 1,000 กิโลนะเดี๋ยวเราให้ช่างถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาดูนะเดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพน้ำมัน ที่เราใส่เข้าไปตั้งแต่ที่แรกเนี่ยดำหรือยังนะครับ สภาพน้ำมันเครื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคอยู่ครับพี่ยังใสอยู่
สียังใสอยู่เนาะ
ใช่
อ่ะอันนี้คือสีของน้ำมันเครื่องนะครับ สภาพ 1,000 กิโลเมตรนะฮะ ซึ่งน้ำมันตัวที่ผมใช้ก็คือเป็นน้ำมันเครื่องตัวนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับเปลี่ยนรอบ 1,000 โลนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะกลับมาเปลี่ยนอีกทีตอน 3,000 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวมาดูว่า น้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับใช้ดีหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมจะลองรีวิวกันมาเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เราจะใส่ปริมาณ 800 ซีซีนะครับ เราใส่ปริมาณ 800 มิลลิลิตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ทางร้าน RFRS นะฮะก็ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไล่เม็ดให้ใหม่ นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปลองใช้งานกันดูนะครับว่า 1,000 กิโลเมตรจนถึง 2,000 กิโลเมตรเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปนะครับกับเจ้า grand filano hybrid ทำลูก 54 นะครับผม
อ่ะ ก็หลังจากที่เราได้ไล่เม็ดนะฮะ เม็ดใหม่มานะครับรู้สึกว่า ขี่ดีขึ้นกว่าเดิมเลย นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไล่เม็ดหนักไปนะครับแล้วมันทำให้ช่วงกลาง มันหายนะฮะ คราวนี้ผมก็ไล่เม็ดลงมาเหลือ15เท่าเดิมนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูว่า ไล่เม็ดลงมาเหลือ15เท่าเดิมแล้วนะฮะมันจะเป็นยังไงว่าตอนนั้นไล่เป็น16 17ครับ เม็ดหนัก นะครับคืออยากลองดูไงว่าเอ้ยแบบ ถ้าเม็ดหนักแล้วอาการรถมันจะเป็นยังไงนะฮะ คราวนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ช่วงถ้าเม็ดหนักตอนที่ผมไล่ทีแรกนะรู้สึกว่า กลางมันหายนะครับมันบิดไม่ออก มันน่าจะอาการเหมือนกับ เขาเรียกว่า เวลา ออกตัวด้วยเกียร์หนักอะไรเงี้ย <laughs> ออกตัวเกียร์สูงดิพูดผิดนะครับ นะคราวนี้บิดขึ้นเลย บิดขึ้นเลยครับ ระวังนะ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นนะบิดขึ้นเลยทีนี้ ขึ้น80เร็วมาก โอ้ลมแรงว่ะ ตรงนี้ช่องลมนะฮะรถสายสิ <laughs> ตอบสนองดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ แต่ถ้าถามว่าไล่เม็ดเบากว่านี้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้เหมือนกับ ปลายรอบจัดไปนะฮะ เวลาเน้นใช้งานออกทริปอะไรอย่างเงี้ยรถมันจะเหนื่อยเกินไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ60ขึ้น80มันไม่อั้นแล้ว โอเค ขี่สนุกกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ แล้วก็หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะ <laughs> ลื่นดีลื่นดี คือ80รอบไม่ตกอ่ะ ชอบเลยแบบเนี้ย โอ้ ระวังหลุมครับระวังหลุม ถนนไม่ค่อยดี <laughs> บางทีการที่จะ test อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ต้องหาถนนที่มันดีๆ test นะฮะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเกิดอันตรายได้ โอเค ขี่สนุกดีว่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้วยว่าอัตราผลประหยัดจะเปลี่ยนไหมนะเพราะว่าเม็ดมันจะเบาลง แสดงว่ารอบเราต้องจัดขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่แยก อะไรแล้วเนี่ย แยกอสมทนะฮะข้างหน้าเป็นแยกพระราม 9ก็เดี๋ยวลองขับต่อนะฮะว่า มันจะขับขี่ดีกว่าเดิมไหมแต่ว่า ตามความรู้สึกผมเลยนะ ตอนขี่มาตอนขากลับเนี่ยขี่คนละเรื่องเลยนะฮะ อาจจะเป็นไปด้วยว่าหนึ่งเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วรันอินแบบ ทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเม็ดให้เบาลงนะฮะดังนั้นรอบต้นเนี่ยดีกว่าเดิมเลย นะครับจากที่ดีอยู่แล้วนะ คราวนี้กลายเป็นแบบ ออกตัวได้แบบว่า พุ่งกว่าเดิมเลยนะฮะ0 ถึง 60นี่ขึ้นไวดีมาก